สบายดีพี่น้อง <laughs> อยู่ครัวพี่น้องก็นี่มืดแน่เนาะมันสิพาพี่น้องมาเบิ่งแม่ใหญ่แล้วเพิ่นอันน่ะ เขาแกงอันน่ะวายใช่เฮ็ดบ่แม่ใหญ่
โดย
ไม่ใช่แม่ใหญ่เบิ่ง <laughs> ใหญ่พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ
มันก็คือ
ตอนนี้แม่ใหญ่ก็กำลังอันน่ะ ลาเฮ็ดอันร้านชาเราไปปากซองมื้อนี้เนาะ ไปปากซอง
ใส่เห็ดนะพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อ เห็ดแซ่บนัวๆเด้อแกงหวายใส่เห็ดบด
แนวเราหมักแต่หึงเนี่ยเราจมแต่หึงแล้ว อยากกินเฮ็ดบ่ <laughs> พอดีไปบัดน้องจ้อยไปรอบพ่อพอดี พอเฮ็ดบดมันก็มาเป็นช่วงเลยพ้นตูค่ำไม่แน่มันก็เกิดเนาะพี่น้อง สุดกินกับเขาวฮ้อน แกงก็ฮ้อนเข้ากันเลยพี่น้อง อาหารบ้านนอกเฮาในนี่แหละ ไม่ใหญ่กะ สิได้กินมื้อนี้แหละ แนวเราหมักก็ได้ เฮ็ดแกงเห็ดบดเห็ดขาวก็มีได้มีแต่ว่าบ่ได้เอามา เห็ดขาวก็ได้
หน่อย แกงนัวมันจะเบิด
หน่อยแกงพี่น้องต้มไปก่อนตอนนี้เนาะ พี่น้องเบิ่งหม้อกำลังอันนั้นอยู่ ยังบ่ทันโพดไผบ่แห้งปานใด
แม่จะอักแต่แล้วนะ
เห็ดบดนี่พี่น้องเห็ดบดนี่สิมาเกิด ตามต้นอันนั้น มีต้นบากแล้วก็ ต้นขะยอมเนาะ แต่ว่าอยู่บ้านนาโมงเขานี่บ่มีต้นขะยอมพี่น้อง มีแต่ต้นแคนที่ว่าอันเนื้อคล้ายๆคือกันแต่ก็ ไม้จิก ไม้จิกนี่ก็เกิดที่แม่เห็ดอันนะ
ไอ้บนนี้ เราออกกันแล้ว
เห็ดบดมีไม้ หั่งเนาะ ก็ไม้จิก เกิดลายนี่สิเป็นไม้อันขะยอมไม้บาก ไม้บากเนี่ยมาเห็ดหัวปีน่ะเมื่อบากคำแหงเมื่อหาดอกกระเจียว ไป ขับรถไปแล้วออกเต็มมันห้าหัวเขาเจ้าเห็นห้าหัว จอดรถลงไปเอาเนาะ ว่า ฝนตกแห้งนี่จักมื้อเดี๋ยว มาไว้กับสิพาพี่น้องเมื่ออัน หาดอกกระเจียวแล้วจังหน่อยก็ได้เอามาแกง เอามาลวกกินดอกกระเจียวเพราะว่าอยู่ทางบ้านมันอึดแน่นะมันมีต้นนั่นเนาะ มันละบ้านหลายๆบ้านติดกันมันก็ คนกินก็หลายว่าแล้วก็เลยพี่น้อง แต่อยู่คำแห้งนั้นบ้านอยู่ห่างแต่ว่าโคกใหญ่ ก็เลยหลาย ที่ได้แต่มีอึ่งแกงใส่เนาะแม่ แกงใส่อึ่งใส่ไก่ได้แกงไว้แต่ก็
เมื่อกี้ว่าแม่ว่าจะพักกบใช่
ครบ
และมันเคยเป็นบ่เนาะฮะ
ฮะ
มันเป็นอยู่บ่ผักกบใช่
เป็นเนี่ยเผาชีมหอม
แม่ว่าสิ
แต่ว่าบ่ได้ใช้กับบ่ใช่เนาะ
แม่ว่าสิเผาแล้วสิผัก
ข้าวเบื่อมาแล้ว ข้าวเบื่อก็มีคนตำให้เรียบร้อย ตำยานางเคียวเนี่ยยานางหามานะ
มาอย่างนั้น
นึกว่าตัวใหม่วะ
เฮ้ยเอามาจากบ้านดอนหน่อย
เออเอามามันนี่เลยสดๆ
ตำหนึ่ง
ดอกกระเจียวออกอาหารเกิดทั้งดอกกระเจียว ทั้งกระปอมแล้ว มันนี่ว่าสิเป็นยังไม่แข้งจะกินได้ไปหรือบ่ สิเป็นยังไม่แข้งวะพี่น้องเอ้ยจะกินได้ไปหรือบ่ ทางเมืองกินข้าวแล้วเนาะ
ตองปลาแดก
แกงแล้วบ่มันอย่าง
ตองปลาแดกก่อน ตองปลาแดก
ว่าเด็กเป็นโตเลย
อืม
สลีก็ไม่แอบกินนะ
อืมอืม
เพราะปลาแดกก็ไม่แอบปลาสลีกัน ไม่เอา ใหญ่นะ เตรียมเจียวข้าวเบื่อใส่แล้ว
เนาะ
เนี่ยมันจะความ
ไม่หยังมันคือ
มันบ่เที่ย แล้วยันโคกเขา มีแกงแซ่บบ่ว่าจะเป็นหน่อไม้แกงหวาย เราแกงซีมือเราสิกว่าหมูเนาะในเฮือน ลูกแกงกันยังบ่เท่าแม่ใหญ่ แต่ว่าในใดมันหายากๆมันให้แม่ใหญ่เฮ็ดเนาะพี่เนาะ แบบหวายเฮิงๆเทื่อหนึ่งดนเทื่อหนึ่ง แล้วก็กับอันนะ กับไปแล่เราแกงแซ่บ มีสองคน <laughs> ที่เฮ็ดที่กันนะแกงแซ่บ คันเป็นพัดนี่ก็เป็นนั่นนะเป็นไอ้พ่องแกงเนาะเป็นไอ้ พัดไอ้พ่องพัด เป็นพัดเป็นหยัง เป็นใหญ่ก็ไอ้แล่แล้วมัน ถนัดแกง หวายแกงมัน หน่อไม้ก็เป็นแช่ มื้อหน่วยที่พัดมันบางใหญ่เลยก็จะชื่อ ใหญ่กว่าอัน ซ้ำพัดพี่หมอเลยไหม
แบบนี้
อ่ะ10,000
อืม
ลุดน้อยหนึ่งหน่วย10,000เดียว จะซื้อไปหนึ่งบ่หรือว่าไปเฮ็ดหวานนี่
แกงหน่อไม้เนาะหมอเอ้ย
เนี่ยตองค่าดองในตองกับบริษัทเอาแต่ก็เอาซานเอาได้ขโมยในซื้อเอาในตลาด ก็จะเจาะแบบนี้เนาะ แต่ก่อนเห็นเป็นชานเอาได้ไหม
อืม
วายดีหรือว่าตอก
หมดแล้ว
ตอก
ไม่ไผ่
มันเป็นคือจองอะไร
อืม
กำลังพดออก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  จอยซื้อมา เราซื้อมาสองถุงเลยเนาะ
ไหน
หวายนี่แหละ
สาม
ชามพวก บอกน้อยหนึ่ง มันแต่ว่าเฮา ห้าดำผ้าดำผ้าอยู่ มาปอกออกกับบ่ได้ลายบันไดพี่น้องมารวมกันแล้วก็ หวายก็อืดคือมือนี่
อืมใช่
เลยปลามาอีก <coughs> เอามาเดินขึ้นนะไปหาพี่น้อง ที่บ้านดอนดอนสนุกเนี่ยนะไหม
อืม
ไปใช้เบ็ดกับลุงดวงนั่นถือม้วนม้วนได้นี่ ประหลาด
อืม
ในปลาไหลตัวหนึ่งมันนะ ไปควัดเอานะเอาขี่ฉลัก ขี่ฉลักหรือขี่กระเดือนก็เนาะ
กระดา
ขี่กระเดือน เนาะ
อืมกระดา
ฉลักบ่ มาไว้ก็บ่เคยใส่จักเถื่อเหมือนลงไปใส่ก็บ่ม่วนอยู่ สิได้แต่เฮือน้อยย่าน ลมพัดมาบ่ได้น้ำจากเขาเฮือ เฮือก็ขี่ได้สามคน
อืม เพื่อหาปลา
ใส่เบ็ดม่วนขนาดนะ
เพื่อหาปลาเขามาขนอก
เฮือพายเฮือจักอยู่แต่น้อยเฮือ
อืม เนี่ยเขาไล่มองไล่
ปีกปลากินกับแกงหวายแน่พี่น้อง ปลาตาดำก็มีบ่นี่มีบ่
นี่แต่ปลาตะลำหมดนะ
ปลาตาดำบ่
ปลาตะลำ
ก็ลงไปหาแต่นึงก็สิว่าปลาตาดำปลาตาดำ
ลูกแม่ที่แค่กระเบือนะ
ไปใส่กระเบือแล้วมา ใครจะได้กินแล้ว สดฮ้อนๆก็แซ่บเลยพี่น้อง กินกับแกงหน่อไม้คือกันเนาะ เอาครบเลย นี่สิขึ้นไปก่อนบ่บัด
อ๋อน้ำคือน้องมัน เห็นไพ่ เขาเบื่อลงใหม่เห็นไพ่
เออ
ติดอันน่ะเขาเบื่อติดหมอ
เออ สิหนีปลาแล้วหนีปลาไปรอทาแล้ว นี่ก็ปรุงอันนั้นปลาลาวมัน
อืมแม่แกเขาอันนี้แหละเอ็ม
ใส่ตู้เย็นไว้ดิ
ไม่ใช่
บ่
ไม่ใช่เป็นนัว
เราใส่เป็นอัน เราใส่ปลาใช่เนาะคืออันนั้นใกล้คือปลา
หน่อย ปงมันบอกปง
ใส่แป้งนัวลงไปแล้ว ของพริกจะเพิ่มพริกอยู่ในกระเบื้องเนาะ
อืม
มันก็ได้แล้วเนาะบัดนี้
อืมใส่ผักนางตู่
ครัวเฮาก็ <laughs> เจนดีเลยพี่น้อง แต่ว่าเสียแต่ว่า ในวางลบนี่พญาที่เอ้ยพญาห้างบ่แม่นเนาะ พญาห้างแล้วหัว มันใหญ่แล้วว่าจักมือเราไปเอาสังกะสีมาใส่เด้อ เราว่าให้อันน้ำไม้เต็งในบ่อนลบมันเนาะ ใกล้ฮอดยามพ้นแล้วแล้วว่า ยามพ้นฝนตกใส่หัวเปียกเบิดอันนี้ วันอันนี้มันนะพี่น้องวังลบมันเปียกเพราะเอาหญ้าลบแม่นสังกะสี ที่ได้ชื่อสังกะสีมาแล้วก็ เอาไม้เฮ็ดไม้หยังก็แม่ใหญ่อันเฮ็ดอันไม้อัน <laughs> คือท้องนะ
ไม่คือจังแหละไม่ก็บ่จือ
บอกบ่แม่นตี้ไม้อกไก่ไม้ บ่แม่นบ่
บ่แล้ว
จักไม้อิหยังพี่น้อง <laughs> คล้ายๆคือตัววีน่ะนะ
อืม
เอามาเต็งๆหยังจังซี่ เต็งไว้ก็สบายแล้วบัดนี้ อันนี้ก็พี่น้องเพิ่นน่ะนะเพิ่นซื้อไผ่หญ้าให้มุงเนาะแต่ก่อนน่ะนะแต่ก่อนบ่มีแนวมุงเป็นแบบว่าโล่งตากแดดเลยแต่เพิ่นอันน่ะเพิ่นมุงให้ก็ดีเนาะ มุงไผ่หญ้าให้ แต่ก่อนครัวต่ำต่ำ มาก็ขับไปยากเนาะยามเวลาให้กินนะมันก็เลย ยากก็เลยอันนี้จ้ะ พอดีมากตูบก็เลยเอาตูบมาเฮ็ดขึ้นครัวพี่น้องเอ้ย
คือบ่เห็นเกลือค่ะ
บัดนี้ก็ใส่ผักนางตู่ลงไปพี่น้อง
อืม อืม ใส่ผักนางตู่ลงไปแล้ว
อาหารหาอย่างมื้อนี้มีใหญ่ลงเองตลอด ได้กินหอมแล้วบัดนี้ใส่ผักนางตู่ แม่นผักอื่นใส่นี่ใส่พี่คัก บ่ได้ปะนะ บ่ไปหาอึ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อึ่งอืดอืด คันบ่ตกอีกเทื่อหนึ่งไปเลยสิได้ไปเยี่ยง เนี่ยกำลังชิมรสชาติ
พอแล้วน้ำ ปรุงเลยไหม
ปรุงแล้ว มาเด้อพี่น้อง <laughs> กินกันเด้อบัด
อืม
<laughs> สิย่อไปตากกี่พุ่นแน่บัด
เนี่ยอะไร
โดยนั่น เรียบร้อยเชียงน้องแกรบเขาสิปิ้งปลาต่อแล้วบัดนี้ ไม่ได้ไหมชะลุ พอดีไผ่อ่อนเนาะพอดีมันพอดีเรื่องห้อย เปียกปิ้งปลาต่อพี่น้องมันกินไว้กินกับนะ พอดีกินกับแกงหวาย กับใส่เห็ดบด
ลอยตกเด้อขึ้นนะลูก
ตอนนี้ก็ได้ฮอดเวลาแล้ว เวลาที่ได้ชุด <laughs> ผู้ตักกับห้าสิสังเกตเบิ่งพี่น้องว่าเป็นไผถ้าจะล่ำขึ้นตั้งแต่เสือแล้ว
สบายดีพี่น้องน้องจอยกำลังฉลองวันสงกรานต์อยู่พี่น้อง ใส่เสื้อคลุมลินน้ำเล็กน้อยฉันคำเบาว่า <laughs>
<laughs>
เพราะว่าเขาบอกว่าให้ใส่เสื้อที่มันสบายนะพี่น้องแล้วก็ถ่ายรูปเป็นไว้ที่ระลึกก็เลยขอยืมเสื้อคลุมไม่ใหญ่
สังเกต ลายดอกพี่น้อง
เอ้ยยังไงบัวไม่ใหญ่เอามาแต่ใส่พอดีเป๊ะยังวะ
ลายดอกติ้ว
แม่นบอก
นี่ ไปสวนบางใหญ่บัดนี้
เบิดแล้วแม่เบิดแล้ว
โดย จ้าจะใส่เสือเฮาสิ
หมดแล้วเสื้อ
เสือพวกเฮาอะไร
แม่ใหญ่เอาให้เอื้อยลูกก็นี่
เฮ้ยบัว
ย่านคือกัน
<laughs>
เจ้าต้องใช้ในห้อง
บ่แม่นแม่ใหญ่เอาให้เอื้อยมือวานนี่
ยังกันเลือกเสื้อและเอาซัน
เจ้า อยากได้เสือแบบใบพูดเด้
เอาให้เฮากับมือว่าอ้าวพี่น้องมานี่อันนั้นต้นเหตุอยู่ที่เสือน้องจอยบัดนี้ใส่ลินหน้าน้องก้อยน้องเวทนี่บ่มีคนท่วงพี่น้อง บาดพอมาใส่กินเข่าวมีแต่ผู้อยากได้
เจ้า อยากได้เสือแบบใบพู
น้องวิ
จะหลินน้ำตอนเราไป
เชื่อ เขาก็มีแบบใบพูดแต่คือ
โขกนะ
อย่าปากว่าอะไรไปมากินเข่าว
เจ้าต้องเอาไปใช้
แพนด้าสมัยพี่น้องนี่
ไป
แพนด้า
ซีมก่อนแม่ใหญ่ก่อนเด้อ
เจ้าอยากได้เสือมาตอนแหลงคือเจ้าเด็ก
ไปบ่มันยังมันแข้งมันนี่
บ่เมื่อย
ฮะ
หยุดสต็อปมาไป
อยากได้เสือแบบเจ้า
เมื่อยนี่ไปคุดกับปูบัดมือ
ฮะคุณกูปูย่ำ
ไปคุดกับปูกะไป
ย่ำมันนะ
เอ้ยไรลูก
หลอกโคกอีก
ย่ำนี่บ่เสียบบ่ได้กูปูมีดาดา
โอ้แซ่บเด้อไข่
สบายดีพี่น้องนะลูกไปใช้มามันนี่ไหนหน้าคือเมื่อยแท้ ฮะ
เป็นไปโคก
เราไปหน้ามาพี่น้อง
กินก่อนแม่ใหญ่กินก่อนแม่แล่
ไปคุดเบียร์นะ
เนี่ยนะ
น้ำเบียร์นะขอหัว
แกงวายบ่าวไว้ซื้อมาแต่ปักซองแค่ถุงผักถุงเท่าไหร่บ่าว10,000 3ถุง25บ่าวไว้ กับเห็ดบด20,000ได้น้อยหนึ่งพี่น้อง
น้องจอย ซื้อเองพี่น้องแต่ว่าเป็นคนอันนะ
อันนั้นบ่าวไว้เป็นคนไปน้องจอยเป็นคนฝากซื้อ
โอ้
เจ้าบอกแกอีก
ยังก็ลูก
อันนี้
ลาพี่น้องนะจอยเอ้ย
อันน่ะฝากกดไลค์กดแชร์ส่องบ่าวไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ
จู
อันน่ะอิหยังก็ว่าจักสิว่าหยังปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อทุกคนเด้อ
ผู้ไล่มาห่วงเขานำ
อันน่ะโชคดีปีใหม่พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยบ๊ายบาย บ๊ายบาย